ฮัลโหลสวัสดีกันนะคะ ลูกค้านะ มาวันนี้นิชาจะมาแนะนำฝาสักทองนะคะ ลูกค้า ชุดนี้จะเป็นฝา บังใบพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ลูกค้า ที่เราไปรื้อมาจากบ้านเก่าคือรื้อมาในสภาพที่เขาบังใบเสร็จแล้วอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ บังใบซ้ายขวานะคะ ชุดนี้จะอยู่ที่หน้าห้านะคะ ลูกค้านะ นะคะ หน้าห้านะคะ หน้าห้า ถ้ารวมบังใบด้วยก็จะอยู่หน้าหกนะลูกค้านะ ชุดนี้ถ้ารวมบังใบด้วยคือหน้าหกนะคะ แต่อันนี้นิชาจะตัดคือหน้าห้าหมายความว่าบางบางบางลูกค้าบางท่านจะเอาไปรีดอย่างเงี้ยนะคะ คือเราไม่ได้รวมบังใบนะคะเวลาเราวัดเนาะ เวลาเราวัดอย่างนี้เราไม่ได้รวมบังใบนะคะ เราจะตัดออกอย่างนี้ให้เลยนะคะ ก็จะอยู่ที่หน้าห้านะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ จะตัดบังใบซ้ายขวาออกจะอยู่หน้าห้า อ่าถ้าปกติเลยเขาก็จะอยู่ที่อ่าหน้าห้าครึ่งนะคะ ลูกค้า นะคะหน้าห้าครึ่งนะคะ ชุดนี้คือบังใบเสร็จแล้วลูกค้า อ่าอาจจะไม่ต้องเอาไปรีดก็ได้นะคะ แค่เอา อ่าลูกหมูปัดนะคะ ลูกค้านะ เอาลูกหมูปัด ลูกหมูปัดแบบ สักสองรอบ มันก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ นะคะ บางทีเราเอาไปทำฝ้า เราจะใช้ด้านเดียว เราก็ปัดแค่ด้านเดียวนะคะ ลูกค้า เพราะว่าไม้มันจะคงความหนา อยู่เหมือนเดิมได้นะคะ อ่า ฉะนั้นถ้าลูกค้าท่านใดต้องการที่แบบว่า ไม่ต้องไปจ้างเขารีดอีกนะคะ คือเราสามารถ เอาลูกหมูปัดปัดเองได้นะคะ ลูกค้านะ ให้ช่างปัดเองโดยไม่ต้องรีดนะคะ เขาจะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ คือเขาบังใบมาแล้วนะคะ ลูกค้า ชุดนี้คือบังใบมาแล้วซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ ก็จะมีบางตัวที่ไม่ได้บังใบแต่เป็นบางแผ่นนะคะ แต่ส่วนมาก ส่วนมากจะบังใบเสร็จ ส่วนมากจะบังใบหมดนะคะ ลูกค้า เนี่ยจะมีแบบบางแผ่นแค่ไม่กี่แผ่นนะคะ ที่จะมี บังใบข้างเดียว <laughs> อีกข้างไม่ได้บังใบอย่างเงี้ยนะคะ จะมีอยู่แค่ไม่สองสามแผ่นนะคะ นอกนั้นจะ นอกนั้นจะเป็นบังใบซ้ายขวานะคะ ลูกค้านะ สำหรับชุดนี้ สวยๆกันเลยนะคะ มีตั้งแต่ เอ่อ อันนี้จะอยู่ที่หน้าหน้าห้านะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ ถ้าจริงๆแล้วคืออยู่ที่หน้าห้าครึ่งนะคะ ชุดนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าเอาไปแบบ ไปตกแต่งเองเนาะ ไปปัดไปใส่เองนะคะ ก็จะประหยัดแล้วก็ ทำให้ฝาเราคือ ยังคงความหนาได้นะคะ เพราะว่าเราใช้ข้างเดียวเราก็ปัด ใช้งานแค่ด้านเดียวนะคะ ลูกค้านะคะ นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ อ่า ความหนาเขาก็จะอยู่ที่ อ่า ณ ณ เวลานี้คืออยู่ที่นี่นะคะ คือความหนาของเขาคือเซน ประมาณเซนครึ่งนะคะ ลูกค้าเกือบเกือบเซนครึ่งอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ความหนาเราดูใกล้ๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ เกือบเกือบเซนครึ่ง อ่ะนี่นะคะ จะอยู่ที่เซนสี่เซนห้าเลยนะคะ ลูกค้า นะคะ แต่บางแผ่นก็อาจจะบางนะลูกค้านะ บางแผ่นก็คือเซนเดียวนะคะ ลูกค้าแต่ แต่นั่นก็คือเป็นบางแผ่นนะคะ ส่วนมากส่วนมากจะหนานะคะ ลูกค้านะชุดนี้นะ ไม่ถึงขนาดบางปานนั้นนะคะ นี่นะคะส่วนมากจะหนานะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูนิชาพาไปดูข้างหลังเนาะ นี่นะคะ เออด้านหลังฝาที่ฟอก เขาเรียกถ้าทางเหนือภาษาเหนือเขาเรียกว่าฝาฟอกนะคะลูกค้านะ ฝาที่บังใบแบบนี้เขาเรียกว่าฝา ฝาฟอก <laughs> โอ้โห พูดภาษาไทยก็ไม่ค่อยค่อยชัดนะคะ คนเหนือนะคะ ลูกค้า <laughs> จะออกเหนือเลยนะคะ ลูกค้าจริงๆอยากจะพูดเป็นภาษาเหนือมากเลยนะคะ นี่นะคะจะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ นะคะ คือ ฝาบังใบพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ อ่าสวยๆอย่างนี้ความยาวก็จะอยู่ตั้งแต่สามศอกไปจนถึงเอ่อแปดศอกนะคะ ลูกค้านะ สามศอกแปดศอกคือสี่เมตรเลยนะคะ ลูกค้า ก็จะค่าๆกันไปนะคะ อ่า สำหรับราคาราคาเรามาจัดโปรกันตลอดนะคะสำหรับ อ่าชุดนี้เนาะชุดนี้เราก็จัดโปรอีกนะคะ ลูกค้า ชุดนี้ต้องเหมาหมดนะลูกค้านะ เหมาหมดเลยเหมาหมดนี่จะอยู่ประมาณสิบ สิบกว่ายกนะชุดนี้นะคะเดี๋ยวต้องเช็คอีกทียังไม่ได้เช็คนะคะ ลูกค้านะ อืมชุดนี้ เรามาจัดโปรกันอยู่ที่เอ่อ เรามาจัดโปรกันอยู่ที่ หกพันแล้วกันนะคะ ลูกค้า ยกละ หกพัน ไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้านะ ความส่งก็อยู่ที่ใกล้ไกลนะคะ ลูกค้านะตามระยะทางนะคะ ชุดนี้เนาะเรามาจัดโปรกันนะคะ ถูกๆกันไปเลยโทรมาได้นะคะศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้านะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะสำหรับฝา ฝาที่เราบังใบพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ชุดนี้นะคะ ทักกันมาได้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ เรามาดูมุม สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ มุมใกล้ๆก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะคะอ่ะนี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับฝาเรานะคะ โทรมาจับจองกันได้นะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ